คาถาขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสานิโกตั้งนโมสามจบนโมตัสสะภะคะวะโ,โตอะละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโ,โตอะละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโ,โตอะละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตอะละหังพุทโธนโมพุทธายะสุณโมโลมะอาอุทุกขัง อนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธอิติสุขโตอลหังพุทโธนะโมพุทธายะสุณโมโลมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธอิติสุขโตอลหังพุทโธนะโมพุทธายะสุณโมโลมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ